มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับประชาชนที่ใช้บริการแพขนานยนต์ข้ามฟากที่จังหวัดสงขลาในวันพรุ่งนี้นะคะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะฝากประชาสัมพันธ์ค่ะว่าในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบสามนาฬิกานะคะจะมีการปิดบริการแพขนานยนต์เป็นการชั่วคราวนะคะเนื่องจากว่าจะมีการเทคอนกรีตเสริมเหล็กบริเวณท่าเทียบแพฝั่งเขาแดงนะคะจึงจำเป็นต้องงดให้บริการแพขนานยนต์ในช่วงเวลาดังกล่าวย้ำนะคะว่าจะปิดเฉพาะช่วงเวลา เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายโมงเท่านั้นนะคะช่วงเวลาอื่นยังคงเปิดบริการตามปกติฉะนั้นประชาชนที่จะใช้เส้นทางบริเวณแพขนานยนต์ในวันพรุ่งนี้นะคะในช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึงบ่ายโมงเนี่ยก็หลีกเลี่ยงไปใช้เส้นทางถนนปกติก่อนชั่วคราวนะคะเพื่อจะได้ให้เจ้าที่สามารถดำเนินการเทคอนกรีตเสริมเหล็กบริเวณท่าเทียบแพฝั่งเขาแดงได้โดยสะดวกค่ะ